Sex toy
เช็คทลอยแล้วทำไมพูดแล้วยิ้มยิ้มยิ้มกันนะ
แฟน
Why not?
เคยไปไหมต้องเคยแหละ
เคยเห็นร้านเห็นแหล่งเคยเห็นแหล่ง
เคยเห็นโอ้โห
ที่ไหน
ที่ดองกี้
เคยเห็นอย่างเดียว
มันจะมีโซนหนึ่ง
ชั้นบนชั้นบน
ใช่มันจะมีโซนหนึ่งอะไรเงี้ย
เคยเข้าไปไหม
หนูเคยเข้าไป
ตั้งใจไปซื้ออะไร
ลองใช้แต่ละอัน
เฮ้ย
อะไรไม่ใช่จะเล่าก่อนว่าไม่ค่อยมีตังค์ช่วงนั้นคือมี
ไม่ได้
plan คือ save สุดๆเลยก็เลยไปไม่ได้ไปซื้อแต่พอเดินเข้าไปหนูแบบ oh my god มันเป็นเอเลี่ยน
ใจเต้นไหมใจเราเต้นไหม
ตื่นเต้นมากแต่หนูเป็นคนไม่อาย
คืออยากลองกับเอเลี่ยนไหมมีแบบมีใจความรู้สึกงั้นไหม
หนูเป็นคนไม่อายอยู่แล้วพอหนูเดินเข้าไปหนูก็คิดว่ามันธรรมดาแหละแต่เห็นแต่ละอย่างหนูแบบว่าคือเราเคยเห็นแบบหนังโป๊อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้หน้าตาแบบนี้อันนี้มันมีความแบบหลากหลายมีสีม่วง
เออ ใช่
เออมีสีมีไฟมีอะไรเป็นแบบ
เป็นแบบ มี พอสั่นแล้วก็มีหลายแขนงแบบอันนี้ไว้ใส่อะไรอ่ะยังไม่รู้เลยอ่ะตรงกลางรู้แต่ที่อีก5อันข้างๆคือไว้ตรงไหนวะ
หลาย แต่ว่ามันต้องไปดูว่าเฮ้ยไอของชิ้นนั้นน่ะมันสามารถที่จะใช้อะไรได้บ้าง
มันหมุนได้ด้วยนะแววแววแวว
โอ้โห 30 กว่า step สั่นค่อยๆสั่นค่อยๆสั่นเฮ้ยสั่นมากหน่อยสั่นแล้วควงควงแล้วก็มีควงควงแล้วกึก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 ควงควงกึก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 งี้ด้วยมันมีหลากหลาย step ครับคุณอย่างเช่นถ้าสมมติผู้ชายที่ไปเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปหาจ่อมกระปิ๋ม
จ่องกระปิ๋มเหรอ
จ่องกระปิ๋มรู้จักไหม
จองเนาะ
คือจิ๋มกระป๋องนั่นแหละ สมัยเด็กๆเนี่ยที่เราเป็นแบบเยาวชนที่
ความใฝ่ฝันเหรอ
ความใฝ่ฝันเนี่ยคือเราก็จะเห็นแค่ว่าเฮ้ยมันมีแค่นี้รูปลักษณ์มันมีแค่นี้แต่จริงๆพอเข้าไปนี่มันคืออาณาจักรมันตะกรานตามันมีทั้งข้างในมันเป็นรูปแบบเป็นหยักเป็นโค้งเป็นหมุดเป็นแหลมแหลมตรงนี้
หนูก็อยาก เป็นแหลมด้วยเหรอ
ใช่มีเป็นแบบมีเป็นหนาม
หุยจิ๋มมีฟันตื่นเต้น
ใช่ มีเป็นหนามตรงหัวมีเป็นหนามตรงปลายมีกระเปาะตรงนี้สามารถบีบแล้วรู้สึกผมก็เข้าไปเปิดมาแล้วซื้อมาด้วยประเด็นน่ะ
เป็นไงเอาใช้จริงแล้วเป็นไงอยากรู้จริงๆ
เอาตรงๆนะมันสู้ของจริงไม่ได้หรอก
Yes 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 yes
ใช่อันนี้แหละคือประกบเสร็จปุ๊บสามารถทำความสะอาดสามารถล้างได้ใช้ได้หลายครั้งนะแบบนี้นะและแพงมากนะหลายพันนะ
โคตรเซียนอะพี่น่าจะเป็นแบบ
เทนก้าเนี่ย
ambassador ให้กับสิ่งนี้แล้วมั้งเนี่ย
คือเทนก้านี่คือแบบว่าเป็นยี่ห้อที่โอ้โหเขาทำมาเพื่อสิ่งนี้เลยมีเป็นหมุดเป็นโค้งเป็นหยักเป็นเขาวงกตข้างในก็ได้สมมุติแบบของคุณนี่คือยาวพอที่จะเข้าไปซิกแซกข้างในก็สามารถทำได้ใช่
อุ้ยสุดยอดอะหนูยังอยากมีจูแล้วลองเลยเนี่ย
จริง เฮ้ยแต่ตอนเด็กๆเนี่ยหลายๆคนถ้าเป็นผู้ชายนะผมว่าต้องเคย adapt เองมันต้องเคย adapt เอง
หนูรู้ว่าทำยังไงด้วย
ทำยังไง
หนึ่งมีถ้วยแก้วหนึ่งเป็นแก้วพลาสติกอ่ะแก้วพลาสติกอันหนึ่งแล้วก็มีที่ที่เขาขัดซันละขัด
ฟองน้ำฟองน้ำ
ฟองน้ำสองอันที่มันมีสีเขียวข้างหลังอ่ะ
อ่า
ท่อสองอันนี้อย่างแรกคือยัดเข้าไปในแก้ว
อ่า
แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกใส่ถุงพลาสติกไว้ตรงกลางทำให้เป็นรูแล้วทีนี้ยูก็ออกมาเหมือนกับแหวกถุงอะให้
อ่า
แล้วก็ใส่ยางรัดแก้ว
อืม
แล้วมันก็จะเป็นรูพอดีแล้วมันก็จะดูแน่นๆแล้วก็
เอ้ย ทำท่าทำไมล่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย
รู้เพราะว่าเพื่อนเคยส่งให้ดูแบบเป็น
แต่จริงๆคือผิดอยู่อย่างนะพลาสติกมันบาดถุงมืออะไรเงี้ยได้
เออ ใช่ใช่ใช่เออใช่ถุงมือ sorry พูดผิดแล้วใครเคยลองแล้วเป็นยังไงคะมันดี
เออ
นะ
มันก็ไม่ดีเท่าเนาะ
เออมันก็ยังดีลดปัญหาอาชญากรรมไง
<laughs>
แล้วมันไม่เสียดสีเหรอคะ
เราก็ต้องมีแบบเป็นพวกแบบน้ำมันหมูอะไรเงี้ยใส่เข้าไป
ชักซะชักกว่าจบ
เออดูง่ายกว่าเยอะเลย